ซึ่งรถทุกคันมีการตกแต่งอย่างสวยงาม ทันสมัย ด้วยอุปกรณ์มาตรฐาน และอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงที่เพียบพร้อม และมีคุณภาพชั้นเยี่ยม ถึงพร้อมด้วยอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย บริษัทยังเน้นระบบการควบคุมความปลอดภัยของงานบริการเป็นสำคัญ โดยมีการตรวจสอบคุณภาพของรถด้วยเครื่องมือมาตรฐาน และผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพอย่างสม่ำเสมอ เตรียมพร้อมเดินทางด้วยการตรวจเช็คสภาพรถ และอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยก่อนการเดินทางทุกครั้ง เคร่งครัดให้มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อไวรัส ด้วยการฉีดพ่นสารกำจัดไวรัสทุกครั้งก่อนการให้บริการ เพื่อสร้างความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่าน ด้วยธุรกิจที่ประกอบการมีผลต่อสภาวะอากาศ บริษัทจึงยึดมั่นในนโยบายว่าจะไม่เป็นต้นเหตุของการทำลายสิ่งแวดล้อม ด้วยการเลือกรถบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่ รถมาตรฐาน European Standard 2 และรถมา